คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนยางยืดของเอวกางเกง เป็นงานซ่อมแซมเป็นงานซ่อมแซมเสื้อผ้า อันนี้เราได้เลาะเอายางยืดเก่าออกแล้วนะคะส่วนตัวนี้ยางยืดยังอยู่นะ การเปลี่ยนยางยืดมันจะมีทั้งแบบยากแบบง่ายและยางยืดที่พี่อารีใช้พี่อารีใช้ของวีนัส มีทั้งแบบแบ่งขายแบ่งขายก็จะเป็นม้วนเล็กๆพับเล็กๆแบบนี้ มีความยาวอยู่ที่สามเมตรนะคะมีหลายขนาดนะส่วนถ้าใครที่เปิดเป็นหน้าร้านลูกค้าเยอะแล้วและทำงานจำนวนเยอะๆเน้นเป็นม้วนใหญ่แบบนี้เลยนะถ้าเป็นงานหน้าร้านงานต้องการคุณภาพพี่อารีจะใช้ของวีนัสนะ ต่อมาตัวกางเกงมันก็จะมีแบบยากแบบง่ายนะเดี๋ยวพี่อารีจะพามาทำสองตัวที่มีความแตกต่างกันนะคะอันนี้เป็นงานซ่อมของลูกค้า งานซ่อมแซมก็อย่างที่บอกก็จะมีทั้งงานงานง่ายและงานที่ยาก มันก็ปนปนกันไป ตัวกางเกงตัวนี้นะก่อนที่เราจะเปลี่ยนยางยืด เราก็มาสังเกตดูก่อนว่าตัวยางยืดกับตัว ผ้าของเขาตัวนี้นะคะกับยางยืดที่อยู่ด้านในเขาโดนเย็บติดกันหรือเปล่านะตัวนี้ไม่ได้เย็บติดกันนะคะถ้าไม่ได้เย็บโดนยางยืดยางยืดของเขาสามารถไหลไปไหลมาได้รอบเอวเลย ถ้ากรณีนี้เวลาเปลี่ยนนะคะ พี่อารีจะ มีอยู่สองวิธีคือหนึ่งเราจะ เลาะ จุดต่อระหว่างเอวหรือจุดพับของเอวนะคะเราจะเลาะผ้าออกมาแล้วดึงยางยืดออกมาเนาะดึงยางยืดเราก็เปลี่ยนยางยืดพอเปลี่ยนเสร็จเราก็เย็บทับที่เดิมนะแต่ว่าตัวนี้พี่อารี จะเลาะตรงนี้นะคะเมื่อกี้เลาะไว้แล้วนะเลาะที่เป็นรอยต่อ เลาะแบบนี้ เลาะที่เป็นรอยต่อก็คือเราสามารถเลาะตรงนี้ก็ได้หรือจะเลาะตามแนวนี้ก็ได้ นะคะ ถ้าเลาะตรงนี้ เนี่ยพอคว้านเข้ามาด้านในจับเข้ามาด้านในเราก็จะเจอยางยืดไอ้ยางยืดตัวนี้เขาสามารถเนี่ยลูดดึงลูดแบบนี้ได้เพราะอะไร เขาไม่ได้เย็บทับยางยืด แต่ถ้าดึงแล้วมันติดอาจจะมีการเย็บล็อกบางจุดไว้เราก็ไปเลาะออกนะคะนะแบบนี้นะถ้ากรณีกรณีแบบนี้ พี่อารีจะไม่ดึงยางยืดออก นะยางยืดเขายังคงต่อกันนะเรายังไม่ดึงยังไม่ดึงยางยืดแต่ว่าเราจะ เปลี่ยนยางยืดแบบนี้เลยนะคะเลาะเฉพาะบางจุด นะ เลาะเฉพาะบางจุดนะพี่อารีจะตัดแบบนี้ก่อน ตัดแยก ยางยืดให้โผล่แบบนี้นะ ส่วนตัวยางยืดเขายังคงอ้อมอยู่ในเอวอยู่นะมาเดี๋ยวมาเตรียม เตรียมยางยางยืดพี่อารีจะใช้ขนาดอยู่ที่ อันนี้หนึ่งนิ้วครึ่งความกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ เราจะใช้ยางยืดตัวนี้ ถ้างานหน้าร้าน งานหน้าร้านไม่ว่าจะเป็นร้านตัดเย็บหรือร้าน ซ่อมแซมนะพี่อารีจะใช้ยางยืดของวีนัส เว้นแต่ว่า ถ้างานตัดเย็บตามออเดอร์ถ้าลูกค้าเขาไม่ได้ต้องการ คุณภาพมากมายเนาะอาจจะต้องการลดต้นทุนอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกยางยืดชนิดอื่นนะที่ราคาถูกลงก็มีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานที่เราต้องการคุณภาพ พี่อารีจะใช้ของวีนัส ตัวนี้ ยางยืดให้เราเลือกตาม ขนาดของต้นฉบับหรือถ้าไม่มีตามขนาดของต้นฉบับเราก็เลือกที่ใกล้เคียงแล้วกันนะคะทีนี้ตัดความยาวของ ของยางยืดนะความยาวอยู่ที่ประมาณ ให้สั้นกว่ารอบเอวอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะ สั้นกว่ารอบเอวจริงนะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นิ้ว เดี๋ยวพี่รีขอทับอันเก่าที่เราตัดไว้แล้วนะคะเพราะว่าตัวนี้มีหลายตัวที่เราจะเปลี่ยน อืม ประมาณนี้นะคะตัดให้สั้นกว่ารอบเอวจริงอยู่ที่ประมาณ สองนิ้วถึงสามนิ้ว หรือถ้ายังยืดไหนที่ มันมันยืดหยุ่นมันยันยานอะไรเงี้ยเราก็ตัดให้สั้นกว่ากว่านั้นได้นะอาจจะสั้นกว่าเอวจริงอยู่ที่ ห้า ห้านิ้วสี่นิ้วอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะเพราะว่ายางยืดแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันเนาะความยืดหยุ่นมันไม่เหมือนกันนะตัวยางยืดเดิม ตัวยางยืดเดิมเราจะมาเย็บติดตัวใหม่แล้วดึงตัวใหม่เข้าไป ก็ได้หรือเราจะดึงยางยืดเดิมนะออกมาเลยนะ แล้วเราใช้อันนี้ อันนี้เพื่อ ยัดยางยืดใหม่เข้าไปก็ได้อันนี้ก็จะง่ายนะแบบนี้ พี่อารีดึงยางยืดเก่าออกแล้วนะคะ มันก็มีหลายวิธีเนาะแล้วแต่เราถนัด ไหนช่องไหนเอ่ยที่เราแยกนะช่องนี้นะคะที่เราเลาะแยก เราก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไปด้านใน ยัดเข้าไปด้านในวิธีนี้จะจะง่ายนะคะ เราก็ดันเข็มกลัดเข้าไป ค่อยๆดันเข้าไปแบบนี้ดันเข้าไปดึงไปอันนี้เขาก็เข้ามาด้วย เข็มกลัดนี้ก็ควรที่จะมีติดร้านด้วยนะ อันอันใหญ่อันใหญ่อันเล็ก เราก็เอาไว้มาดึงยางยืดเข้าแบบนี้ ตอนนี้ยางยืดของเราก็ให้เราสังเกตดูว่าเขามีการ พลิกปิ้นไปมาหรือเปล่าเราก็เช็คดูก่อนนะ ทีนี้มาจุดที่เราเริ่มต้น จุดเริ่มต้น กับจุดสิ้นสุด เราจะเย็บต่อกัน เรียงกันดีๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสลับถ้าสลับเราก็ต้องเลาะแล้วก็มา มาเย็บใหม่ ทีนี้เราก็เอาสองข้างนะเมื่อเราเรียงเรียงผ้าดีๆแล้วนะทั้งสองข้างเราเอามาประกบเราเอามาประกบ ถ้ามันเกะกะเราก็ดึงออกมาก่อนได้นะคะ เราประกบ ประกบทับประมาณครึ่งนิ้ว นะประกบทับประมาณครึ่งนิ้ว แล้วเย็บล็อกไว้เลยนะเย็บล็อกไว้เลยนะ เย็บย้ำนะคะ เย็บเดินหน้าถอยหลังสักสองสักสองรอบสามรอบนะคะ อ่า พอแล้ว อ่าเย็บย้ำให้เขาแน่นๆอ่าทีนี้เราก็ มาดึง มาดึงจัดระเบียบนะคะดึงจัดระเบียบ ดึงจัดระเบียบยางยืด เสร็จแล้วให้เราดึงจัดระเบียบนะจัดระเบียบยางยืดกับตัวผ้าให้เขา balance กัน แล้วนะเราก็มาปิดตรงที่เราเลาะเขาออกตรงนี้ จะเย็บปิดด้วยการสอย ด้วยมือก็ได้นะ หรือนะจะเย็บทับ ยางยืดไปเลยก็ได้นะคะตัวนี้พี่อารีจะเย็บทับยางยืดไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะเราจะเหมือนยึดยึดตัวยางยืดกับตัวผ้าให้ติดกันกันเขาปลิ้นไปมาด้วยนะคะ มา เย็บช่วงที่เราเลาะนะคะมาเย็บย้ำ เย็บย้ำนิดนึง ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรา อยากจะ เย็บล็อกตัวยางยืดให้ลูกค้าหรือลูกค้าขอมาให้เย็บล็อกนะคะเราสามารถเย็บทับยางยืดได้นะตัวนี้นะ ให้เราเย็บทับได้อีกรอบหนึ่งนะอีกชั้นหนึ่งเป็นอีกแนวอีกเส้นเลย กั้นช่วงกลางนะคะก็ได้แต่ถ้าลูกค้าต้องการแบบนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้ให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะคะกรณีที่ใครเลาะตรงริมตรงผ้าตรงนี้เราก็อย่าลืม เย็บปิดไว้แล้วก็โค้งคืนให้ลูกค้าด้วยนะคะกรณีที่เย็บตรงนี้นะ อันนี้เสร็จแล้วนะตัวที่หนึ่งอันนี้แบบง่ายแบบที่สองเราก็ นะเลาะยางยืดออกให้หมดนะแล้วโค้งริม นะโค้งริมให้เรียบร้อยตัดยางยืด นะตัดยางยืดให้สั้นกว่ารอบเอวอยู่ที่ประมาณ สองนิ้วนะหรือสามนิ้วแล้วแต่ความต้องการคับหรือพอดีพอดี และก็ขึ้นอยู่กับตัวยางยืดด้วย ส่วนยางยืดตัวนี้นะคะพี่อารีส่วนใหญ่ก็ จะตัดให้สั้นกว่าสองนิ้วหรือไม่ก็สามนิ้วนะสามนิ้วคือจะแน่นๆพอดีพอดี ส่วน สั้นกว่ารอบเอวจริงสองนิ้วก็จะแบบ สบายๆนิดนึงนะคะไม่ไม่รัดจนเกินไปนะ กรณีที่เราเย็บยางยืด ขอบเอวนะกรณีที่เราแบบเลาะออกแล้วก็โค้งริมแบบนี้นะคะตัวยางยืดเราก็จะเย็บให้เขาเป็นวงเหมือนตัวกางเกง เนี่ยพี่อารีตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หนึ่งนิ้วขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียด ความกว้างนะหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียด จับยางยืดประกบทับกันประมาณ หนึ่งอ่ะประมาณครึ่งนิ้ว เดินหน้าเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ เย็บอีกเดินหน้าถอยหลังสักสองตำแหน่งนะคะ สักสองตำแหน่งแบบนี้นะคะทับประมาณครึ่งนิ้ว นะต่อมา ตัวยาตัวกางเกง ใครจะโค้งให้ยางยืดติดกับกางเกงเลยก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้พี่อารีโค้งแยกแบบนี้นะ เริ่มเย็บ เวลาเริ่ม ส่วนใหญ่พี่อารีจะเริ่มจาก กลางหลังหรือไม่ก็ด้านข้างนะไม่กลางหลังก็ด้านข้างนะคะมา อันนี้เอาไว้ตำแหน่งเดิมนะคะตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งนี้เลยยางยืด พับลงมา เมื่อพับแล้ว ตัวผ้าจะต้องเลยยางยืด นะออกมาเล็กน้อย แต่บางท่านเรายางยืดเราอาจจะเล็กมีเล็กกว่าต้นฉบับอะไรเงี้ยก็เลยได้นะ มันแล้วแต่สถานการณ์เนาะมาเดี๋ยวพี่ริขอเปลี่ยน เปลี่ยนด้ายด้านล่างก่อน สีด้ายก็สำคัญ พยายามเลือกสีด้ายให้ โทนใกล้เคียงนะคะ ถ้าไม่เหมือนนะก็ต้องให้ใกล้เคียง แต่ว่าถ้าเป็นด้ายโพ้งหรือจักโพ้งพี่อารีจะใช้เฉพาะสีขาวกับสีดำนะคะ ในร้านซ่อมแซม เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อไว้หลายสี แต่ถ้าด้ายเย็บจะต้องใกล้เคียง พี่อารีจะปรับผ้ายืดจะปรับฝีเข็มอยู่ที่ประมาณสาม เบอร์สามนะประมาณเบอร์สามมาเวลาเย็บ เริ่มต้นเราจะย้ำนิดนึงย้ำโดยการถอยหลังก่อนถอยหลังนิดนึงนะ แล้วก็ดันตัวยางยืดให้ ให้ชิด ขอบผ้า ดันยางยืดชิดขอบผ้า เย็บโดยไม่ทับยางยืดนะ เย็บโดยไม่ทับยางยืด จุดรอยต่อจุดรอยต่อนะคะให้เขาอยู่ตรงกัน พยายามล็อกให้เขาอยู่ตรงกัน เพื่อป้องกันการเบี้ยวของผ้า อันนี้พี่อารีจะเย็บริมริมไปก่อน เย็บอย่าโดนยางยืดจุดรอยต่อให้เขาตรงกัน เพื่อป้องกันการเบี้ยวของผ้า ตัวยางยืดดันให้ชิด ทีนี้เราก็ค่อยๆขยับยางยืดนะคะค่อยๆขยับยางยืด เข้าไป เอวกางเกง ถ้าเราใส่ยางยืดแบบนี้ ถ้าเวลาเย็บนะ ถ้ายางยืดมันไม่ชิดขอบ เวลาเย็บออกมา มันจะไม่ค่อยสวยนะคะถ้ามันไม่ชิดขอบ ค่อยๆดึงผ้าให้ชิด ให้ชิดกับยางยืด เย็บย้ำจุดเริ่มต้น เสร็จแล้วเราก็จะมา ดึง ขอบเอวและยางยืดให้เขา แบบสม่ำเสมอกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ยางยืดของเราเขาเหมือน กับผ้าเนาะยางยืดกับผ้ามันยังไม่สม่ำเสมอมันยังบิดบิดเบี้ยวๆเราก็ต้องดึงจัดระเบียบเขา เพื่อให้ความย่นของขอบเอวมันดูแบบ สม่ำเสมอนะคะให้ดูสม่ำเสมอ พอได้แบบนี้แล้วเราจะมาเย็บล็อกตรงกลางอีกหนึ่งแถว ตัวนี้ลูกค้าให้เอาเชือกออก นะเดิมทีมันมีเชือกเนาะลูกค้าไม่ไม่ชอบให้เอาออกเลยอย่างเงี้ย พอดึงให้สม่ำเสมอแล้วเราก็มาเย็บตรงกึ่งกลางอีกรอบหนึ่งนะคะ เย็บกึ่งกลางให้มองด้วยสายตาจะเย็บด้านในหรือด้านนอกก็ได้แต่ถ้าด้านนอกเราก็จะเห็นได้ชัดเนาะประมาณกึ่งกลางมาเดี๋ยวพี่รีกลับ ด้านผ้าเพื่อเย็บด้านนอกนะคะ เวลาเย็บเราจะเริ่ม จากด้านหลังหรือไม่ก็ด้านข้าง อันนี้ด้านข้างพี่รีเริ่มตรงนี้นะ เย็บย้ำด้วยการถอยหลังก่อนถอยหลังนิดนึงอ่า มาทีนี้เวลาเราจะเย็บรอบเอวนะ ตอนนี้ยางยืดกับตัวผ้าเขาสม่ำเสมอกันแล้ว ความย่นเขาสม่ำเสมอกันเวลาเราดึงเนื่องจากว่ายางยืดกับผ้ายังไม่ได้เย็บติดกันนะเวลาเราดึงพยายามจับนะเราต้องจับนะเราต้องจับผ้าและยางยืดพร้อมกัน เวลาดึงคือจับอย่าเผลอปล่อยให้ยางยืดมันไหลก่อนหรือให้มันไหลต่างคนต่างไปถ้าเป็นแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวขอบเอวของเรานะคะความย่นมันจะไม่ไม่เท่ากันมันจะไม่สวยอ่ะเราก็จับล็อกเป็นจุดนะอันนี้พี่รีจับล็อกตรงนี้ก่อนนะจับล็อกเสร็จแล้วดึงมาดึงมาหาตัวเอง จากบางท่านเวลาดึงมาหาตัวเองมันมันอาจจะไหลผ้าอาจจะไหลเราก็ช่วยพยุงด้านหลังด้วยนะคะด้านหลังก็ดึงออกไปนะดึงออกไป ส่วนฝั่ง ฝั่งฝั่งนี้นะฝั่งนี้เราก็ดึงมาหาตัวเอง อย่าปล่อยให้ ยางยืดมันไหลนะคะคือจับล็อกแน่นๆแต่ดึงอ่ะดึงพร้อมกันแบบนี้ ดึงอ่ะแล้วก็ไปเย็บ ปักเข็มลงก่อนนะถ้าปล่อยก็ปล่อยพร้อมกันแบบนี้เลย จับล็อกเป็นจุดเป็นจุด จับล็อกเป็นจุดเป็นจุดดึง ดึงผ้ากับยางยืดพร้อมกัน เป็นปล่อย ถ้าเรากลัวมันไหลเราปักเข็มลงก่อนนะใช้มือหมุนก็ได้ปักเข็มลง จับล็อกเป็นจุด ดึง มองให้เขาอยู่ช่วงกึ่งกลาง ปล่อย จับล็อกไว้ ดึงนะคะดึงจับล็อกแล้วก็ดึง ปล่อย จับล็อกแล้วก็ดึง จัดระเบียบด้วยนะดึง ปล่อย จับล็อกดึง ปล่อย อ่าทีนี้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เราก็ดึงดึงดูจัดระเบียบด้วยดึง เย็บทับจุดเริ่มต้น เย็บทับให้ตรงๆนะ แล้วก็เย็บย้ำอ่ะ แล้วก็เย็บย้ำก็คือเดินหน้าถอยหลังนิดนึงแค่นี้พอ นี่คือวิธีการใส่ยางยืดสองแบบสำหรับ งานซ่อมแซมนะคะมาเดี๋ยวเราก็ไปดู ขอบเอวยางยืดของเรานะคะ เขาก็จะมีความย่นที่สม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็เอาขี้ดงขี้ด้ายออก หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะวิธีการใส่ยางยืด ทั้งสองแบบ